ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมนารูโตะนะครับ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้เล่นเลยนะครับ แล้วเราก็กดไปเลยครับนี่นะครับกดไปเลยนะครับ ไม่ยากนะครับเกมนี้นารูโตะมันมันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน มันมีของมาให้เก็บเลย ก็ไปเลยนะครับ เข้าตรงนี้นะครับแล้วกดตรงนี้ไปแล้วครับไปแล้ว ซึ่งผมก็เป็นบัตร พูดก็ไม่ค่อยออกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อย่าด่าผมนะครับ ขอไปเอาตัวก่อนนะครับ นี่ไงครับ ตัวใหม่ผมตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเข้าไปเอาตัวก่อนนะครับ ซึ่งที่ได้ตัวนี้นะครับ ก็เก่งไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็จะอัพใส่นารูโตะโหมดเซียนนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นตัวนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ ให้มันเป็นตัวสีม่วงอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็เก่งไม่เท่าไหร่หรอกครับ ก็เก่งบางเกมนะครับ ขอเอาตัวใส่นะครับ นี่เลยครับ เข้าไปตัวนี้เลยครับ แล้วเข้า แล้วเข้านี้ครับ ไม่ อันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ไปใส่ เข้าเลยครับ ซึ่งมันก็จะไม่มันเท่าไหร่นะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ นี่นะครับ นารูโตะหมดเซียนผมเก่งไหมล่ะ ยังไม่มีใครสู้ตัวแรกผมได้เลย จะเล่นให้ดูอีกแค่ตาเดียวนะครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเหลืออีกตอนหนึ่งผมจะละเล่นแล้ว ซึ่งผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่แต่นารูโตะโหมดเซียนผมก็สู้ได้ครับ นั่นไงครับ นารูโตะโหมดเซียนผมนี่ ก็อยู่อันดับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่ง นารูโตะโหมดเซียนผมอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งชนะแล้วขอ จบ การรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ